ลูกค้าครับเฮียต้อยจะทดสอบไอ้ โซล่าเซลล์นะโซล่าเซลล์ชุดเนี้ยมัน500 วัตต์เฮียต้อยจะแช่น้ำให้ดูเลยนะว่าอันนี้ก็คือเป็นกลางวัน สมมติว่าเราเอาเป็นกลางคืนกลางคืนจะฟั่มแผงแบตเตอรี่ไว้ แสงเนี่ยจะมีแค่ 20%เองนะลูกค้า เพราะว่าทางโรงงานเนี่ยโรงงานที่เฮียต้อยนำเข้ามาเนี่ยเขาจะชาร์จไว้แค่ 20%เอง อันนี้ก็คือเป็นกลางคืน อันนี้เฮียต้อยเปิด auto ไว้นะ auto ไว้จะแช่น้ำดู แช่ไปเลยนะลูกค้าเนี่ยแช่ไปเลย ตรงนี้ก็จะมีจุกนะลูกค้านะ จุกนี่จะมี O-ring จะมี O-ring กันน้ำอ่ะ ข้างในนี่จะมี O-ring นะลูกค้าเนี่ย จุกนี่เข้าไปเลยฮะลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ ก็ไอ้เรื่องน้ำเข้า ก็เฮียต้อยรับประกันเรื่องน้ำเข้าเลยนะ เนี่ยลูกค้าเนี่ยนะ ดูนะ มันก็สว่างอันนี้เป็นกลางวันนะ ก็จะสว่างเหมือนเดิม เนี่ยลูกค้าเนี่ยนี่จะเป็นห้องมืดเลยนะ อันนี้ก็เนี่ย ก็จะเป็น automatic จะเป็นอัตโนมัติเลยนะ ตั้งลูกค้าตั้ง auto ไว้เลย นี่ขนาดแสงมีแค่ 20%เองนะ แสงทางโรงงานจะชาร์จมาแค่ 20%เอง ดูนะ ลูกค้านี่นะ ขนาดห้องนี่มืดเลยนะ มืดตื้อเลย อันนี้เป็นกลางวันนะลูกค้า แต่ว่าจะต้อยปิดไฟ เป็นห้องสต็อกอ่ะ ก็นะห้องมืดตื้อเลยนะ เดี๋ยวนี้ฉายไปเลยนะลูกค้านะดูนะ วับ สว่างจ้าเลย นี่สว่างจ้าเลยนะ สว่างจ้าเลยลูกค้าเนี่ย ต้อยจะฉายถ้าเป็นตามซอกตามมุมเลย สายนี่ยาว4 เมตรครึ่งนะลูกค้า สายจากแผงมาเลยนะ จากแผงที่ชาร์จไฟอ่ะ ก็เปิดปิดอัตโนมัติเลยแต่ลูกค้าต้องตั้งที่ auto นะ ตั้งที่ auto ไว้ กดที่รีโมทเลยว่ากดไปที่ auto แสงเขาจะปิดเองฮะ ลูกค้าจะตั้ง 3 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็ได้ 6 ชั่วโมงก็ได้นะ ก็ที่รีโมทเขายังมีบอกไว้เลยนะว่า จะตั้งกี่ชั่วโมง ที่รีโมทเขายังมีบอกเลยนะ ตัวนี้ก็สว่างทั้งคืนเลยนะ ไม่ใช่สว่างแป๊บๆนะ สว่างทั้งคืนเลย ก็พอถึงเช้าแล้วตี 5ตี 4พอตี 5แล้วฟ้าเริ่มสางแล้วเขาก็จะหรี่เขาเองนะ พอมีสว่างเขาก็จะดับเขาเอง ลูกค้าซื้อ 1 ตัวนะ ก็อยู่ที่1,800 บาท 1,800 บาทนี่ฟรีค่าขนส่งนะลูกค้านะ ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง ถ้าซื้อ 6 ตัวขึ้นไปอยู่ที่1,500นะ อยู่ที่1,500 1,500ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะลูกค้านะ